สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องธรณ์ธันย์พยากรณ์ที่จะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะปอนจะขอประชาสัมพันธ์นะวันที่ ยี่สิบแปด นะคะปอนจะจุดเทียน ถ้าท่านใดสนใจจุดเทียนความรักความเมตตาผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นความรักเก่าความรักความรักใหม่ หรือจะเป็นเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองก็ทักกันมาได้กิ้งกลางมาได้เลยนะคะ ทักไลน์มาได้เลย ทักบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดดูสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆด้วย mini cat tarot นะคะ เดี๋ยวดูซิยังไม่ได้ใช้เหมือนกัน แต่ว่าเปิดดูหน้าไพ่ละ ใช้เปิดดูหน้าไพ่นะคะ ใช้เปิดดูหน้าไพ่แล้วน่ารักดีนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอามาคลี่คลี่นะคะ เพื่อไม่ให้ไพ่มันติดกันเนาะ แล้วก็ต้องสับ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 อะไรซะหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ไม่แม่นถ้าไพ่มันติดติดกันนะคะ มันจะต้องแบบว่า อันนี้นิดนึง อ่ะ มาดูนะคะ อ่ะ ขอดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆก่อนนะคะ สับไม่ค่อยชินกับอะไร อันนี้ไงแบบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไง โอเค Page of Wands เพื่อนๆเป็นตอนนี้กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ไหม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ กำเหมือนกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่นะคะ แถวบริเวณที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยอาจจะมีกิ่งไม้ได้นะคะ มีกิ่งไม้ พวกกิ่งไม้แห้งอะไรอย่างนี้ได้นะ แถวที่อยู่นะคะ หรืออาจจะดูคลิปแถวแถวหน้าต่างนะคะ อยู่ใกล้ๆหน้าต่างได้นะคะ เอ่อ The Lover พลังงานที่ตอนนี้เหมือนหนึ่งนะ ปอนให้หนึ่งเลยคือเลือกรักคนยาก สอง มีความรัก สาม เลือกรัก เลือกคนยากมาก ปิดใจนะคะ ปิดใจนะคะ ปิดใจแล้วเลือกรักคนยากมากเลยนะคะ อืม ในพลังงานตัวตนของคุณน่ะ ราศีเมถุนได้เนาะ โอ๊ย วันนี้ทำไม เมื่อคืนยังสับไว้ยังอันนี้อยู่เลย Ten of Pentacles ว้าว การเงินดีมากๆ การเงินตัวตนคุณตอนนี้ดีมาก หรือคุณได้ได้มรดกหรือทำงานแบบระบบกงสี เอ่อ มีการเงินในครอบครัวอะไรได้ได้หมดเลยนะ ตอนนี้ขณะที่คุณกำลังฟังรับชมแรนดอม คุณอาจจะชมอยู่ชมอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ แต่แต่ว่าอาจจะมีคนอื่นๆอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย หรือใครอยู่กับคุณก็ได้นะคะ ที่เป็นครอบครัว ไม่ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวอะไรเงี้ย บางคนเนาะ เอ่อ เดวิล อืม ราศีมังกร Devil คุณอาจจะบางคนชอบเล่นเอกชนนะ แบบเสี่ยงโชคแบบเอกชนนะ <laughs> นะคะ Devil นะคะ หรืออาจตอนนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับ ไม่ค่อยโอเคในครอบครัวไหม นะคะ ไม่ค่อยจะโอเคในครอบครัวหรือเปล่านะคะ มีความยึดติดอะไรที่ทำให้หมองมัวอยู่นะชีวิตนะคะ ดูซิแล้วเดี๋ยวมาดูนะ อ่า Queen of Wands อุ้ย Queen of Wands ต้องบอกว่า คุณทำงานดีมาก คุณเลิศตอนนี้หน้าที่การงานคุณดี คุณดูมีเสน่ห์ คุณสวยหล่อมากๆเลย นะคะ คุณสวยหล่อมากๆ แล้วมัน แล้วมัน ต่อด้วยเดไอ Devil ต่อด้วย Queen of Wands ต้องมีคนคิดแบบ คุณดูดีอยากสิบแปดบวกด้วยก็มีนะ เออ เอาจริงเฮ้ยออร่า ช่วงนี้ออร่ากระจาย ออร่าคุณกระจายมาก เสน่ห์ของคุณเย้ายวนใจมาก ไปเตะตาต้องใจใครบ้างคะนะ แต่ธาตุดินมาแล้วนะธาตุดินมาแล้ว ไปเตะตาต้องใจใครมาบ้างคะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูดิซิอะ ไปเตะตาต้องใจใครบ้างอ้อลืมบอกว่าคุณอาจที่คุณอยู่อาจจะ คุณอาจจะใส่เสื้อสีเหลืองตอนนี้ หรืออาจจะมีดอกไม้ ดอกทานตะวัน นะคะ อืม แบบที่นั่งนะ ที่นั่งแล้วมีรอบตัวคุณนะคะ หรือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คุณจะใส่ชุดสีเหลืองได้นะคะ อืม และก็แน่นอน คุณอาจจะแถวที่คุณนั่ง อาจจะมีน้องแมวของคุณหรือแมวใครก็ได้ที่สามารถเห็นได้นะคะ Page of Cups มีเด็กอะ่ะ มีคนเด็กกว่าคิดถึงคุณ ไม่รู้เด็กกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดู แป๊บนึงนะ เพราะถาม แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าคนที่เขามองคุณน่ะ เขามองว่าคุณดูหน้าเด็กดูดูสวยดูหล่อขึ้นเยอะเลย ดูหน้าเด็ก King of Wands เป็นเนื้อ เป็นคู่ของคุณนะเห็นไหม King of Wands น่ะ แล้วตรง The Lover เขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นของคุณ หนึ่งในหัวใจที่มันมีอยู่ในหัวใจของคุณน่ะ เออ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเข้ามาพลังงานเก่าๆไหม <laughs> นะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อย เหมือนแบบเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องที่ ทะเลาะบาดหมางกันเหมือนเขาอยากจะเข้ามาง้องอนคุณน่ะ เออ Two of Pentacles Two of Pentacles ต้องบอกว่า เออ ตอนเนี้ย เดี๋ยวนะปองขอดู อืม ตรงกับ โอเค มันเป็นการหมุนเวียนกงสีในครอบครัวได้ มีการเงิน ตอนนี้บางคนอาจจะคิดเกี่ยวกับเรื่องเงิน ที่จะต้องได้ในครอบครัวอยู่นะคะ ซึ่งมันติดปัญหาอะไรนะคะ มัน มันยังติดปัญหาอะไรอยู่ Two of Wands two สองเหรียญกับสองไม้ มันมีคน ส่องคุณอยู่ส่องคนที่ ปรารถนาในเรื่องเพศอะ แล้วก็คิดไม่ดีก็มี เพราะตอนเนี้ยมันมีคนอิจฉาคุณด้วย เพราะคุณดูออร่ามาก ถ้าอันเนี้ยมันเป็นแรนดอมความรัก เขาก็มองดูคุณ คุณสวยหล่อมีเสน่ห์ ยั่วๆมากตอนนี้นะ ยั่วๆบดๆมากเลยนะคะ ที่เขามองมาเอาจริง เขาอาจจะเกิดคุณคุณนะ คุณก็ได้คุณหรือเขาก็ได้อาจจะเกิดใน สอง อาทิตย์จันทร์ วันจันทร์ วันที่สอง อ่า เกิดเดือนกุมภา อ่า หรืออาจจะเป็น เกี่ยวข้องกับคนเกิดวันนี้ได้นะคะ คน คนเกิดที่บอกมา เดี๋ยวปอนขอดูว่ายังไง แล้วไงต่อคะ The Emperor โอ้ คุณดูมีสง่าราศี มีความมั่นคงในชีวิตมากๆ แล้วดูนิ่ง ดูสงบเมื่อก่อนคุณ คือเอาง่ายๆ คุณเหมือนเป็นคนสองบุคลิกเลย นิ่งเงียบสงบได้ แล้วก็ เสน่ห์เย้ายวนใจ ไม่รู้ว่าคุณจะ ไปทางไหน บางทีคุณก็ดูแบบ เหมือนจะอ่อย เหมือนจะเล่นด้วย แต่บางทีก็คุณก็นิ่งเหมือนไม่ได้เอาอะไรใครจริง เหมือนจะไม่ได้มีใครจริงตาม The Lover ไง The Lover คุณเป็นคนเลือกคนยากตอนเนี้ย เออ เหมือนจะเลือกรักใครยากนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเล่นได้ง่ายๆนะ เหมือนเห็นฉันเป็น Queen of Wands นะคะ ยั่วๆบดๆนะจ๊ะ แต่นี่นะคะ เอาจริงๆนะ เป็น The Emperor ถ้าเธอไม่ใช่ นะก็อย่านะจ๊ะ และอีกนายหนึ่ง ไอ้ The Emperor ที่มันเงียบๆขรึมๆเนี่ย นะ ที่มันเงียบใส่ใส่คุณอะไรเงี้ย จ้อง อี อีโก้เก่งๆเนี่ย มันส่องมองคุณนะคะ มันส่อง มันมองดูคุณอยู่นะคะ อืม อ่ะดูสิ เขาเป็นใคร คนคนนี้เขาเป็นใคร เดี๋ยวปอนขอเก็บเก่า อ่ะ คนคนนี้เขาเป็นใครคะ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร ที่มาส่องดูคุณเนี่ย The Fool ไอคนที่มันเจ้าชู้ไก่แจ้ แล้วก็มันเดินหันหลังไปแล้ว แล้วมันยังแอบหันมามองคุณทำตัวไม่สนใจแต่ความจริงแอบ หันมามองคุณนะคะ โอ้ Two of Cups หุยตรงกับตำแหน่ง The Lover เมื่อกี้ ยังลูก เขา คุยกับเขาเคยรักกัน จะมาสเปาลำเดิมแหมละก้าเนาะ เออ เขากับคุณเคยรัก รักกัน หรือตอนนี้อาจจะเป็นคู่รักกันก็ได้นะ เออ เดี๋ยวกันนะ เอ่อ King of Wands นี่ไง ไอ้ King of Wands เมื่อกี้ นะคะ ที่มันมีสองพลังงานอะ เออ ที่มั่นใจในตัวเองมากอะ ที่พลังงานคู่มันขึ้นอะ เออ ที่มั่นใจใน มั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงเวอร์นะคะ อืม มั่นใจว่าฉันหน้าตาดีต่อให้ไม่หล่อ ต่อให้ไม่สวยก็โอ๊ย ฉันก็คือแบบ น่า น่าจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง อืม แล้วก็ทำงานดี ค่อนข้างจะทำงานดีนะคะ Five of Swords ที่เห็นแก่ตัว นะคะ ที่เห็นแก่ตัวกับคุณ ที่ทำไม่ดีกับคุณ และคุณเบื่อจนอาจจะแยกจากกันออกไปแล้ว นะ หรืออาจจะ อืม คือเขาต้องชนะเสมอนะคะ นิสัยต้องชนะเสมอ ชนะเท่านั้นฉันคือ winner the winner นะคะ ผู้ชนะนะคะ Queen of Swords แต่นะจ๊ะ ต้องบอกเลยนะว่าเขาอะโดนแล้ว โดนคุณประหารแล้ว นะ เขารู้ว่าคุณตั้งดาบใส่เขาคุณไม่โอเค ตอนนี้คุณปิดใจมากๆ เพราะเขาคนนี้เนี่ยแหละ นะ บางทีเป็นเพราะคุณที่ว่ารักเขามากเกินไปนะ มัน Two of Cups แล้วก็ King of Wands จนที่เขามั่นใจในตัวเองที่จะแบบทำตัวเหมือนเลิศเลอ perfect อะ เออ Five of Cups เลิกกันไปแล้ว อืม แต่ต้องบอกว่าเขายังหันมาส่องคุณอยู่ แต่คุณไม่รู้เรื่อง บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าเขาส่อง แต่ก็บางท่านก็คิดในใจมันยังไงมันก็ส่อง แต่แค่มันจะพยายามไม่ให้มันรู้ว่ามันมาส่องไง เออ แล้วเขาทำให้คุณผิดหวังมากชีวิตนี่ค่อนข้างจะ toxic ในการที่อยู่กับคนคนนี้นะคะ แต่ก็อยู่กันได้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามัน แต่ตอนแรกก็ยังอยู่กันได้ไง เพราะคุณยอมเขามากกว่า จนเขาหันหลังไปเองนะคะ มันมีเรื่องที่ไม่สามารถที่จะเราจะต้องมาง้อกันได้อะ อืม Page of Pentacles นะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณจริงๆ ตอนนี้เหมือนทั้งคุณและเขามีเซนส์ มีเซนส์ส่งถึงกันอยู่นะคะ Two of Cups แล้วก็ Page of Pentacles แล้วตอนนี้เหมือนเขาอะเงินเงินเงินเขาค่อนข้างมีน้อยนะ อืม น้อยลงนะคะ ทำงานไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ Temperance เขาอาจจะเกิดในราศีธนูนะอ่าธาตุไม่บอกไม่บอกแล้วเขาอาจจะ แต่เด่นๆคือตอนนี้ราศีธนูธาตุเนี่ยมาทุกธาตุแล้วนะราศีมีทุกราศีแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้คือมาราศีธนูนะคะ เนี่ย เขาอยากจะกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เอ่อ Queen of Pentacles นะเพราะเนี่ย แต่จะมายังไงเห็นไหม เพราะว่าความจริงอะ คุณเป็นถึง Queen of Pentacles ที่มีเงินเยอะกว่าเขา แต่คุณก็ยกย่องเขาว่าเขาทำงานเก่งไปทำให้เขาหลง ไม่ใช่ไปเหลิงเหลิงพูดผิดทำให้เขาเหลิงตัวเองจนทำให้แบบความคิดเขาแบบ เห็นแก่ตัวกับคุณ นะคะเขาเลยมีความคิดที่เห็นแก่ตัวกับคุณมากๆเลย อืมเนี่ย เอ่อทั้งๆที่คุณมีดีกว่าไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นทั้งการเงินหรือสังคมก็ได้ในบางท่านนะในบางเคสนะคะ อืม หรือมันตรงกับ Five of Swords อะ การที่เขาคิดว่าเขาคิดว่าอยู่กับคุณรักก็จริงเขารักคุณก็จริงแต่มันได้เงินนิดเดียว ก็ไปหาคิดว่าสิ่งที่ดีกว่าหรืออาจจะเป็นอย่างตอนแรกก็ได้ Devil เรื่องต้องการเรื่องทางเพศ แล้วตอนนั้นคุณไม่ได้เสิร์ฟให้เขาก็ได้นะคะ หรือ ประมาณนั้น Four of Cups ตอนนี้เขามีความเบื่อหน่ายอะไรในชีวิตแต่ต้องบอกว่าตรงกับ Queen of Swords เขารู้ว่า เหมือนคุณ ไม่เอา ไม่เอาแล้วเบื่อแล้วปัญหานี้แล้วก็ต้องบอกว่า มันมีตั้งอยู่ข้างหน้าเขาที่เขาไปเลือกอะแต่ว่า เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ในใจคือถ้วยเนี้ย เออยังมีความคิดถึงคุณอยู่ในใจอะ เนาะ อ่าใต้สำรับนะคะจะเป็น High Priestess ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณดูทำตัวลึกลับเขาอาจจะเกิดเป็นคนวันชาววันจันทร์ได้นะเหมือนเออชาววันจันทร์เหมือนเมื่อกี้เนาะเออเป็นคนชาววันจันทร์ได้แล้วทีนี้คือเขามองดูคุณน่ะค่อนข้างลึกลับ มองดูคุณแบบว่า สองบุคลิกจริงๆอย่างที่ปอนพูดไปตอนแรกอะ เออ ดูเป็นคนสองบุคลิก ที่แบบเอ๊ะจะอารมณ์ไหนกันแน่นะประมาณเนี้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายกาสรองซ้องปีบอะเอออะไรประมาณนั้นเลยนะคะโอ้ เสียงเขามาเก็บขยะ อ่ะเดี๋ยวขอดูไพ่ Lucky in Love หน่อยนะคะ อ่ะ มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆในเกี่ยวกับความรักครั้งนี้บ้างนะคะสรุป เขาจะได้แต่ส่องเหรอจะมาไหมเออเขาความรู้สึกขอเจาะใจเขาหน่อยค่ะเขายังไงเอ่ย โชคชะตา แต่โชคชะตาทำไมคะ แต่เพื่อนๆบางคนจะได้เงิน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ได้โชคนะ มีเกณฑ์ได้โชค มีเกณฑ์ได้เงินอยู่นะ จะก้อนเล็กก้อนใหญ่อาจจะอยู่ที่บุญกรรมของเรานะคะ แต่ช่วงนี้จะโชคดีไม่ว่าจะได้ทางไหน จะโชคดีเรื่องเงิน สิ้นสุดแล้ว เขาคิดว่าสิ้นสุดแล้ว จบกันแล้วนะคะ มันเป็นการจบกันแล้ว ตายจากกันแล้วนะคะ อืม ยากไร้ อาจจะเกิด เดี๋ยวกันนะ วันพฤหัส วัน เอ่อ ราศีพิจิกนะคะ ยากไร้นะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่มีเงิน ไม่มีเงิน ตั้งแต่จบกับคุณไปเงินน้อยมาก นะ ถ้าเขาเคยดูถูกคุณยังไงอะ ตอนนี้เงินเขาน้อยมากเลยนะคะ เขาอาจจะไปมีคนอื่นค่ะ ที่สามารถเอาเขาอยู่ เอาเขาอยู่คือยังไง ที่ ที่ทำให้เขาไม่มีตังค์อะตอนเนี้ย เออ เดี๋ยวปองขอดูแป๊บนึงนะ ผู้ปกครอง อ๋อ อาจจะเป็นคนที่เขาไปดีลด้วย อาจจะผู้ใหญ่ทางนั้นน่ะ ก็ชอบด้วยกันนะ ก็แบบว่า โอเค อะไรอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ทางเขาก็โอเค พ่อแม่ทางเขาก็อาจจะโอเคก็ได้ นะ ในบางคนที่แบบว่าก็เอามาเชิดเชิดใส่เราบ้างก็ได้นะ บางทีอ่ะ เออ นั่นแหละ แต่คือยังไงอะ มันไม่ถูกครรลองคองธรรมอะ มันไม่ถูกต้องอะ ต้องบอกว่าเขาอยากจะ เออ มันมีการที่ทางนั้นอะ เหมือนจะต้องเข้าทางผู้ใหญ่ที่จะต้องทำให้มันถูกต้องประมาณต้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย ต้องจดทะเบียนต้องอะไรแบบนี้อยู่ตอนนี้นะ ที่เขาเจอปัญหานะคะ อืม สิ้นสุด ความสัมพันธ์ตรงสิ้นสุด ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะสิ้นสุดกันอะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณมากจริงๆนะ ตอนนี้นะ แต่ด้วยความภาคภูมิใจแบบหลงตัวเองของตัวเองไง โอ้โห พูดความภาคภูมิใจ อีนี่มามั่นใจเลยจ้ะ คิดว่าคือตัวเองหาได้อีกเยอะ บางทีไม่ดูสังขาร คิดว่าตัวเองเหล่ท่อหล่อเท่นะคะ ประมาณนี้ สวยเลิศเชิดยิ่งอะไรแบบนี้นะคะ เออ คิดว่าแบบนี้ แต่ความจริงตอนที่ อืม เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตอนที่เขาอยู่กับคุณ คุณก็เอาเขาอยู่อยู่นะ ค่อนข้างจะรู้ทุกอย่าง เพียงแค่ว่าคุณแค่ยอมเขาเฉยๆ บางทีเขาอาจจะไปติดคำสัญญาว่าจะดูแลคุณให้ดีกับพ่อแม่ของคุณก็ได้ แต่เขาผิดคำพูดนะคะ แต่ตอนนี้คุณก็ไม่สนเหมือนกัน no สน no care เพราะคุณมีฝีมือที่จะดูแลตัวเองนะคะ คุณสามารถดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีเขานะคะ ตอนนี้ มุ่งมั่น แต่ถามว่าจะมาไหมอาจจะมานะ อาจจะเข้าทางผู้ใหญ่ไหมหรือสื่อกลางอะไรก่อนก็ได้อะ อืม มันจะมีอย่างนี้นะ มันจะมี เอ่อ แล้วก็เนี่ย แต่คุณจะรู้ด้วยเซนส์สัญชาตญาณว่าตอนเนี้ยเขาน่าจะเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้เขารู้สึกว่าทุ่มเทตั้ง ทุ่มเทให้กับการทำงาน ทุ่มเทให้กับการทำงานมากเลยนะ นายเหรียญ ก็เลยแบบ ไม่สนใจ ประมาณพยายามไม่สนใจเรื่องคิดที่จะคิดถึงคุณ เพราะพยายามให้กับการทำงาน แล้วการทำงานนั้นก็ไม่คุ้มค่า ต้องเหนื่อยนะคะ เหนื่อย แต่คุณนะมีฝีมือ อาจจะเหนื่อยไม่มาก แต่ แต่ได้เงินง่ายกว่าเขาอีกอะไรเงี้ย แต่เขาต้องเหนื่อยกว่าประมาณเนี้ย ตอนนี้นะ อืม เนี่ย เขาไปเจอคนที่เอาแต่ใจ เหมือนเฉกเช่นเดียวกับที่เขาเอาแต่ใจกับคุณ แต่ต้องบอกว่าเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่เอาแต่ใจเหมือนกัน แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้สำ สำรวจตัวเองนะ ไม่ดูตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเอาแต่ใจนะคะ ตอนเนี้ยพอเขาไปอยู่กับคนอื่น เขาก็ไปเจอคนแบบนั้น เฉกเช่นเดียวกับเขานะคะ คุณก็อยู่เพลินๆของคุณ ใช้เวลาส่วนตัวของคุณให้เต็มที่เลย ตอนเนี้ยนะ ชมนกชมไม้นะคะ จิบกาแฟ ตอนนี้คุณอาจจะเหมือนในไพ่ใบนี้ก็ได้ จิบชากาแฟหรือดื่มอะไรก็ได้นะ รับแสงยามเช้ายามเย็นก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป โดนแสงแดดอยู่ในระหว่างชมคลิปอะไรเพลินๆอะไรเงี้ย บางทีหรือ อืม นี่ไง แต่เขาคิดถึงความอ่อนโยนของคุณนะคะ เปรียบเสมือนแม่เนี่ยเห็นไหม เปรียบเสมือนแม่นะ เปรียบเสมือนแม่ที่ดูแลลูกนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆเลย ความจริงนะเห็นไหมเหมือนไพ่ตอนแรกเลย เขาแอบส่องแอบมองคุณจริงๆ แต่เขาไม่ให้คุณรู้ตัวว่าเขาแอบส่องอยู่นะคะ อืม แต่เห็นไหมนิ่ง เขาคิดว่าเขาแบบเลิศพอเป็นผู้นำพอนะคะ ที่จะไม่ทำให้คุณรู้ต้องแบบหล่อเท่เหล่ท่ออะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ แล้วอีกอย่างเขาลงทุนลงแรงไปกับอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ลงทุนลงแรงที่เชิดออกจากคุณมาแล้วนะคะ เออ สูญเสียแล้ว เขาก็กลัวการกลับมาแล้วมันจะกลับไม่ได้ มันจะสูญเสีย เพราะว่าเขาทำคุณแบบในภาพนี้เลยจบสิ้น ร้องไห้ซึมเศร้าแบบนี้เลย เขาทำคุณแบบนี้เลย บางคนอาจจะขอร้องแล้วว่า เออ เอามาเถอะ มาอยู่ด้วยกันเถอะ มาปรับปรุงอยู่ด้วยกันอะไรนู่นนี่นั่น แต่เขาไม่ เขาจะไปนะ บาง บางคนอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายนะ กลายเป็นความเฉิดฉาย คุณผ่านอุปสรรคต่างๆมานะคะ ตอนนี้คุณเฉิดฉาย ค่อนข้างจะเลิศมากเลยตอนนี้นะคะ เพราะว่าอะไรคุณผ่านความกล้าหาญมาแล้ว คุณมีความกล้าหาญจากประสบการณ์ที่เขาทำให้คุณต้องมีน้ำตา เจ็บมาหนักมาก จนทำให้คุณมีสติที่จะครองตัวเอง ตอนนี้ชีวิตคุณสุขสบายบางคนเลี้ยงลูกคนเดียว นะ มีครอบครัวก็เลี้ยงลูกคนเดียว บางคนถ้ามีลูกนะ เขาปล่อยให้คุณแต่กลายเป็นว่า เฮ้ย คุณทำงาน ตอนนี้เก็บออมเงินทองแล้วก็เลี้ยงลูกคนเดียวได้สบายสบายเลย นะคะ โอเค โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวปอนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวปอนจะไปทำอีกช่องนึง อาจจะตอนดึกๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวไปทำในบ้านนะคะ เพราะอยู่ข้างนอกนี้ คนแก่ก็จะชอบแบบตะโกนอย่างที่เพื่อนๆได้ยินนะคะ ให้เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย โอเค สำหรับวันนี้ปอนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ